ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับสำหรับตัวกล่องแปลงเฟสไฟฟ้าจาก 1 เฟสเป็น 3 เฟสนะครับ ตัวนี้ผมเลือกใช้เป็นตัวเก็บประจุขนาดเล็กนะครับวางทั้งหมด 9 ตัว เพื่อสำรองไฟฟ้าให้กับตัวโมดูลสามารถขับจ่ายให้มอเตอร์ได้อย่างเต็มกำลังนะครับกล่องตัวนี้จริงๆรับได้อย่างที่ดีไซน์ไว้ตัวโมดูลนี่มันสามารถรับได้ถึง 5 แรงนะครับ แต่ว่า ผมแนะนำว่าใช้แค่ประมาณ 3 แรงจะให้กำลังได้เต็มที่สำหรับมอเตอร์ โดยไม่มีปัญหาและกำลังตกนะครับ แต่ถ้าไปใช้กับพวกอุปกรณ์ที่เป็นขับมอเตอร์ที่ขับพัดลมหรือพัดลมระบายอากาศสลับ 5 แรงไม่มีปัญหาครับ เพราะ speed สามารถทำได้สูงพอดูเหมือนกันตัวนี้ ผมดีไซน์ตัว ไดโอดนะครับ ผมจะใส่ขนานกันเป็น 2 ตัว เป็นไดโอด 50 แอมป์2 ตัว นะครับ เพราะเนื่องจาก เพื่อลดปัญหานะครับ เคยเจอปัญหาว่าพอแรงดันไฟตกอยู่ที่ประมาณ 150 170 โวลต์ในสลับไฟบ้าน หรือ 180 โวลต์ มันจะมีปัญหาคือกระแสจะไหลผ่านไดโอดมากกว่าปกติ จะทำให้ไดโอดพังและเสียหายได้ในการใช้งานนะครับ ก็เลยขนานไดโอดเผื่อไว้ อันนี้เพื่อความทนทานในการใช้งานและอายุการใช้งานของตัวกล่องเองนะครับ หลักการทำงานของกล่องก็คือ ให้สามารถทำงานได้โดยอัตโนมัติเมื่อมีการจ่ายไฟเข้านะครับ จริงๆ แล้วลูกค้าสามารถเอาไปประยุกต์ใช้เป็นระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติจะใช้ในระบบโซลาร์เซลล์ ที่ต่อขนานแผ่นให้ได้แรงดันขนาดเกินกว่า 200 โวลต์ขึ้นไปนะครับ แต่ไม่เกิน 400 โวลต์ หรือจะใช้ไฟแปลงจากไฟ AC 220 โวลต์ไฟบ้านเนี่ยให้เป็น AC 220 โวลต์ 3 เฟส เพื่อใช้กับมอเตอร์ 3 เฟสนะครับ อย่างตัวมอเตอร์ตัวนี้มันเป็นมอเตอร์ 380 โวลต์ AC 3 สายไอ้6สาย 3 เฟสนะครับ ผมก็มาจำให้มันเป็น มอเตอร์ 220 โวลต์ AC 3 เฟส โดยเอาขดลวดของชุดแต่ละชุดเนี่ยมาต่อไว้กันตาม ไปดูรายละเอียดการต่อนะครับ จาก template หรือไม่ก็ดูจากในดูเว็บเพจได้นะครับ ตัวอย่างการตัดขดลวดและการต่อใช้งานอยู่นะครับ เราสามารถไปประยุกต์ผ่านใช้การใช้งานผ่านตัวกล่อง เครื่องตั้งเวลานะครับ โดยจะถ้าใช้กับไฟบ้านก็เอาเครื่องตั้งเวลาไปขับ magnetic ขับการจ่ายไฟให้ magnetic และให้ magnetic จ่ายไฟให้กับกล่องหน่วงเวลา 3-5 วินาที มันก็จะเริ่มจ่ายไฟให้กับมอเตอร์ ก็จะสามารถ สูบน้ำลดเข้าสู่ระบบสวนหรือต้นไม้ได้เลยนะครับสำหรับสวนใครที่มีไฟ 220 โวลต์อยู่แล้ว เนื่องจากว่ามอเตอร์3เฟสนะครับ จะมีขนาดเล็กลงเมื่อเทียบกับมอเตอร์ single phase ธรรมดาที่ขนาดแรงม้าเท่ากัน เช่นถ้ามอเตอร์ขนาด 1 แรงของ single phase นี่ตัวมันจะใหญ่พอๆกับตัว 3 แรงของตัว3เฟสตัวนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็น 3เฟสที่ 1 แรงเนี่ยตัวเล็กนิดเดียว เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับว่าการทำงานของกล่องนี้ทำงานยังไงนะครับ โครงสร้างการใช้งานอะไรก็ไม่มียุ่งยาก ส่วนตัวนี้คือ reset ในกรณีที่กล่อง มันทำงานผิดพลาดอย่างเช่นว่าจ่ายไฟไม่ครบเฟสแล้วพวกนี้เราก็ reset แล้วก็จ่ายไฟให้มันใหม่ทำงานได้ปกตินะครับแต่ปกติจะไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ตัวนี้มีไว้เผื่อไว้เฉยๆไม่จำเป็นต้องกด ที่เหลือก็ปรับเร่งแค่ volume เอานะครับ อันนี้ speed ต่ำสุดผมจะปรับที่ต่ำสุดแล้วก็จะเสียบปลั๊กเพื่อทดสอบการทำงานให้ดูนะครับ โดยหลอดไฟตัวนี้จะหน่วงเวลานิดนึงเพื่อในการ ชาร์จตัวเก็บประจุ ที่เห็นอยู่นี่คือเทปพันสายผมเอามาแปะตัวหัว มอเตอร์เพื่อให้รู้ว่าผมเดินรอบเบาที่สุดมันจะทำงานได้ขนาดไหน ผมเสียบ1 2 3กล่องตัวนี้จะเริ่มทำงานแล้ว อันนี้ครับกรณีที่บอร์ดมีปัญหาให้กด reset นะครับ อันนี้คือการจ่ายของตัวบอร์ดมันทำงานไม่ครบเฟส นะครับ แล้วก็ถอดสายออก จากหยุดการจ่ายไฟประมาณสัก3วินาทีนะครับ แล้วก็เสียบใหม่ ไอตัว วงจรก็จะทำงานจ่ายไฟได้ตามปกติ ซึ่งกรณีนี้ผู้ที่ใช้กล่อง control มอเตอร์3เฟสอาจจะต้องเจอนะครับ จึงจำเป็นต้องมีสวิตช์ reset เอาไว้นะครับ พอเราเสียบใหม่มันก็ทำงานได้เลย นี่คือผมปรับไว้ที่ speed ที่ต่ำสุดนะครับ อันนี้ผมจะลองเร่งขึ้นมาที่ ระดับ ที่ประมาณแค่ขีด ด้านเดียว นะครับ จะสังเกตว่าการความเร็วของมันจะเพิ่มขึ้น คราวนี้ผมจะเพิ่มไปที่ 50 เฮิรตซ์ ความเร็ว50เฮิรตซ์ ถ้าไปใช้ที่ 60 เฮิรตซ์เอาไม่อยู่ ขนาดเหยียบไว้มันยังไม่อยู่ครับมอเตอร์ ขอไปใช้เท้าเหยียบมันไว้เลย ดูให้ดูใหม่ ถ้ามันจะเยอะนี่ กด reset เพื่อให้มันหยุดไป แรงมาก